คู่
เลขหนึ่งคิดก่อน โอเค มูราเจอมูรา ไรทับครับจั่วผ่าน
ไม่มีเลอร์หรอคนละสายกัน
เออคนละสายก็ละ
ตีก่อน ไม่พูดเยอะ
อืมปล่อยครับ
ง่วง
ก็พลังจั่ว
มันติดจากสองนี่หว่า
เข้าเทิร์นจั่ว
บ้าเอ้ยลืมเปลี่ยน ช่างมันก่อน
นี่ ริโอสัน บลัน เก้าพันตี ที่พลังข้าง
อือฮึ
อ่ะตี
แม่งเกินกาดไม่ไหว เย่
ต้องกลับสมองจอร์จมันไม่ใช่เฉิน
ทำไมอ่ะ
มันเอาวิธีเล่นกับเฉินมาแล้วจอร์จไม่ได้ เดี๋ยวมันติดเป็นนิสัย
อืม
เนี่ยจอร์จมันจะมาลักษณะนี้แทน
อือฮึ อ่ะตีข้างก่อน เทคนี่โยนสามพันสองตัว
อืมปล่อยปล่อยปล่อย
เก้าเจ็ดสิบหกสิบเก้าโอเค อ่ะตี
ได้ได้ได้ด้วยได้ด้วย
เออลืม อ่ะข้างนี้ตี
อันนี้ตี
เก้าแปดสิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ มัวเล่นนานลืมวิธีเล่นไปแล้วเนี่ย
แอคเซล เอาคนนี้มาตีเว้ยจะได้ของไงไม่รู้เอาคนนี้ดี บวกพลังใครก็ได้ค่าเท่ากัน
อืม
อาตีที่ยี่สิบ
ตัวไหน
ยี่สิบแวนยี่สิบแวน
ไม่พอ โอ้โห มันหล่นแต่ละตัวไอ้เหี้ยเจ็บปวดว่ะ
เก้าพัน
ปล่อย
ที่เขาปล่อย ปกติต้องขาย ของไร
อืม
ต่อพลังแวนจัว
อะไรวะ กูจะแพ้อย่างงี้เลยเหรออ๋อยังเว้ย
ยัง ไอ้จั่วได้มันเป็นไอ้นี่ไง ลูกหนึ่ง
บาสหนึ่งโซหนึ่ง
อืม
ก๊อปสองตัว
อืม
ก๊อป mandala หลอดกับเทอร์เบเลนเอ็ด
อ่าฮะ แม่งโคตรแรงเลยบอก
อืม อืม อ๋อทีแรกว่าจะอย่างนี้
ตาไตไหม
กำลังคิดอยู่ เอาดีป่าวะ ดูก่อนจำไม่ได้ใส่อะไรมาบ้างวะ สไตล์ดีกว่า
โอ้ ไปหาของอะ
อืม ลงนี่ไปก่อนเทคโซบัสหนึ่ง
เขาจะอ๋อนึกว่าจะเคาน์เตอร์บาร์
หาจีหนึ่งใบ เปิดเจ็ดหาหน้าเหมือน อืม เหมือนในดอกหรือเหมือนหรือเหมือนในสนามหนึ่งใบสองใบ
บนสนาม ถูกแล้ว
ไม่ได้ใช้นานลืม
มันเป็น mandala ไง
อืม
เอ้ยเดี๋ยวในมันมี mandala ในหลุมเปล่าอ๋อมีคนนี้อยู่ไม่เป็นไรเออ
ใช่ ขึ้นมือ เทคตัวนี้บาร์กหนึ่ง
โซน
โซนหนึ่ง มันยังตั้งบอร์ดเพิ่มได้เพราะงั้นเอาเทคนี้ก่อนบาร์กหนึ่งยัดโซ สามใบที่ชื่อเหมือนแวนบวกห้าพัน
เดี๋ยว
อืม
นายต้องกดคนนั้นก่อนมันไม่งั้นมันจะได้ไม่ได้ชื่อ
เออว่ะ จริง ต้องอย่างนี้ก่อน
อืม แล้วก็ต้องกดคนนี้ด้วยเปล่า
ไม่ได้ชื่อเหมือนกัน ไอ้นี่แค่จะถ้ากดเพิ่มเป็นแค่บวกพลังเพิ่ม
เปลี่ยนชื่อนินจาทั้งหมดบนช่องเรียกาศโอ้เก่งว่ะ
สามสามสาม
อ่า
แล้วก็เทคใบนี้ ยัด
สามใบเป็นบวกพลังเท่าไหร่
ห้าห้าห้าบวกไปอย่างละแปด บวกบวกรวมกันสามตัวโจหนึ่ง
อ่ะบวกอย่างละสาม เลขสามอ่ะแล้วก็บวกอีกห้าใช่ไหม
อืม
อืม นี่
อ่ะขออีกห้าพันให้ตัวนี้ด้วย เรียสี่บวกห้าพันอ่ะขอห้าพันตัวนี้ด้วยเรียเยอะกว่า โหแกล้งคืนเลย อะตีแวนเลยเทคชิกะเทคชิจิมามารุ บูทชี้ชื่อเหมือนแวนบวกสองสองตัวบวกสามพัน
ปรับเลย สิบหก
ไอเชี่ยแม่งบวกพลังได้สวยมากเลย
ปล่อยแวนอะแดมเดียวเอง
จั่ว
อ่า
พลังให้ตัวนี้
ดาเมจ
ตีไม่ตายหรอก
อาจจะ ไม่ตายนี่หว่ายังไงก็ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายแดมไม่ถึง ตีข้าง
เท่าไหร่สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าสามหมื่น
สิบเก้า ทิกเกอร์ลูกหนึ่ง สี่หมื่น
สี่หมื่น
ห่วงไหมห่วงไหม
ตายคนนั้นก็ได้แต่เสียดายของ
อ่ะขออีกข้าง
เท่าไหร่
เก้าแปดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบสาม
เปล่าแค่อยากปาเฉย
อือฮะ
เกมนี้เนี่ย อะไรไปไปไป
อ่ะตีแวน
ปล่อย เป็นจั่ว มือตอนนี้ก็ขอนับหน่อย
เจ็ด
เจ็ดใบ
น้อย ผมไม่ใช่คนเล่นแล้วมือเยอะอยู่แล้ว
เอา เอาคืนมาเอาคืนมา เอ่อ นายลบหมื่น
ช่วงต้นตั้งเกมไม่ดี
แอ็กเซลแปะไว้ตรงนี้แล้วกัน สไตร์
อืม
นายลบอีกห้าพัน
อืม
ไทยได้เหมือนกันแฮะ ตืดตืดตืด นับบวกพลังไปเลยก็ได้เนาะ
อืม
เก้า สิบเดี๋ยวนะไอ้นี่มี Accel ลูกนี้หว่า
อืม
อ่ะ สี่สิบสี่สิบสี่สิบสิบสี่สิบเก้าสิบเก้าแวน
อืม
ห้ายี่ห้าสามหมื่นสามหมื่นแวน
ไม่ไหวอ่ะ ไม่ออกเลยอะไรวะ เจ๊จ๊ะเจ๊จ๊ะ
ตี มือตอนนี้เหลือสี่ก่อน คิพลังเธอข้าง เอ่อคนนี้เห็นหนึ่ง บวกสามพันเก็บหนึ่งใบ สิบแปดยี่แปด
อืม สามสาม
เอ่อสามสามสิบสามสามสิบสามแวนสองคิ
ไอตัวนี้เท่าไหร่
ถ้าบวกอีกครั้งก็จะเป็นหก สิบเจ็ด เอ่อเดี๋ยวนะสิบสามยี่สาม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 บวกอีกห้า
สามแปด สามแปดเท่ากัน ไม่พอว่ะ หิว
ตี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 
เอามาหมื่นหนึ่งเอามาหมื่นหนึ่ง
โอ้ออกไปมือนึงอ่ะ ตีตีตีอ่ะ
อืม
สิบยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไม่เกี่ยวกับสิบละ ยี่สิบห้ากับสิบสอง
อยู่
สกิลทำงาน ไม่ฮิตเอาหนึ่งใบเข้าไปไปกองไปเอาใครดีล่ะ
เอาไอเฮียรอโง่ๆซะงั้นเลย
ไม่ไหวเว้ยไม่ไหวเรียก
โอ้แต่อีกตั้งสามแดมตีไม่ตายว่ะ
นี่ซูมาโดนไฟนอลฮิลเหรอเนี่ย ไม่เป็นไฟนอลฮิลบอยครับ
น่าจะเอาไม่ลง
ขอแยกไปอยู่ข้างนี้ทั้งคู่แล้วกันจะได้จำง่ายๆ
ไป ไปดีไหมวะ พอเริ่มมีความรู้สึกว่าตีสดเลยไม่ต้องสไตล์น่าจะ work กว่า อ่ะเน้นเน้นท่าสวยเน้นท่าสวย เทคนี้ก่อนบาสหนึ่งโซหนึ่ง สาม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 
ใครสามอ่ะ
ทุกตัวที่ชื่อมาดาร่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
skill ของไอ้
พี่นั้น
ไอ้นี่หนึ่งอะไรนะทิ้ง นำการ์ดหนึ่งใบ
ยังยังไอ้นั้นต้องเอามือยัดโซยังไม่ได้ยัดใช้แค่เทคไอ้นี้ก่อน
แล้วคน ไอ้นั่นบาโซใช่ไหม
เออ เอามาอีกลูกขอแวนด้วย อ่ะเทคแวนยัด
อืม ก็ปรับเอา ทั้งหมดใช่ไหม
เออทั้งหมด เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เทคขอกดอีกที บวยตัวสาม
มันยากตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ยชอบเทคมาเลย
ตอนแรกก็ชอบแหละแต่โดนไปโดนเขายำมาก็เลยเริ่มมาหลังแล้วไม่ชอบแล้ว
มันมันเล่นง่ายดีไม่ใช่อะไรช่วงนี้อยากเล่นอะไรง่ายๆไว้ก่อนอ่ะตี
simple simple ปล่อย
ชี้ชื่อเหมือนสองตัวบวกอีกสามพันนะสองตัวนี้
ตอนตีด้วยเหรอ
ไอ้มันปรับเลยก็ได้นี่หว่า
มันปรับไปแล้วปรับไปแล้วนี่ปรับให้ไอ้นี่เลยอ๋อไอ้ที่บอก
ยัง เทคตัวนี้เทคนี้เทคนี้เออ
อ๋อไอ้นั่นเหรอโอเคอ่าปรับเลยปรับปล่อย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 
ปล่อย
สองได้จัดไป
นี่เยอะสั่งหอนใจอยู่แล้วเชียวว่าจะไม่ออก ตอนนั้นฮิวไม่ช่วยชีวิตกูเลยนี่หว่า
ไม่แต่ไฟนี่คือทำกูเจ็บปวดนะ
อาตี
สิบเก้าบวกสิบสองห้ายี่สิบเก้าสามสิบสามสิบ
อืมฮึ
สามสองสามสามประมาณนั้น
สิบเก้าบวกสิบสองเป็นสามเอ็ดเด
สามเอ็ดยี่สิบโอ้ยแม่งขาด
ลูกอย่างใหญ่
ต้องระวังมูจี้
อืม
หมื่นก่อน
เออ ชี้แวนบวกหมื่นไปเลยก็ได้
เออก็จริง หมื่นก่อนเอ่อเท่าไหร่แล้วนะ
ยี่สิบเอ็ด
สามสิบสาม
ไอ้นี่พี่ก็ตีว่าแวนยี่สิบสองไปสักกระจก
อืม สองสอง
อืม
สองสองสามสอง
อืม
สามเจ็ด
อืม
ไอ้นี่
สามเอ็ด
เออจบ
สิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า สามสิบสอง สามสิบแปด สามสิบแปด สามสิบแปด
เปล่ามันมีที่รับมือแต่กำลังกังวลกับตัวนั้น
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
ก็มันไอ้นั่นมันสองใบยังไงก็เสียเท่ากันอยู่แล้ว
แพ้ละอ่ะเวน
ปล่อย โถ
ได้ไม่ออกก็จบแล้ว แม่งบวกยุบยิบยุบยิบน่ารำคาญ
แม่งบอกอยู่น่ารำคาญไปกี่ลูก
เอ้ยแต่ผมชอบนะเล่นสบายดี
เหนื่อยใจจังเลย
ไม่เน้นไม่เน้นชนะเล่นเน้นท่าสวย
ไปก็ได้ มือจอตอนนี้ก็ กี่ใบนะ
สี่ใบเอง ไม่ได้จัดมาเพื่อเล่นพรีเมียมด้วยไงเนี่ย ใส่จีวันนี้มาเติมเฉยๆ
หนึ่ง
มันก็จะตะกุกตะกักนิดนึง มันก็เล่นได้
เมื่อกี้บาสใครไปอ๋อไม่ใช่คนนั้นโอเครอด
สบายสบาย
ทำไหมทำให้เพิ่มแนวดี บาโซ ไม่ได้ปะ แป๊บนึงนะ ทำกะนายุกะ ต้องให้ชิราลงมา เบลฟ
อือฮึ
สิบห้า
เอ้ยยังสู้ได้ก็สู้ไปก่อน
เก็บหนึ่งใบเก็บต้องก่อนเลย
มีสปิริต สู้ได้ก็สู้ไปก่อน
จ้าจ้าขอนับเป็นสแต็กนะ
อืม
ไม่ฮิตคนนี้เกิดเทค
อืม
เอ่อ คนนี้ตี ทิกเกอร์ได
อืม
รอทิกเกอร์ พลังให้ คนนี้ สอง ฮิวทิกเกอร์พลังให้คนนี้
อือฮึ
เอ้ยดอดอดอต้องเอาไอ้นี่ขึ้น
อืม
อ่าและไอ้นี่อ่ะ หมดเลยใบที่สาม สกิลไม่ฮิตเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ก๊อปชื่อแวนออกมาจากในกอง
อืม
โตออกสอง
เหมือนชิรายูกิมันดูเก่งในพรีเมียมเปล่าวะ
มันก็เก่ง
ผมตอนเล่นตอนผมลองใน Standard ผมว่ามันเฉยๆอะ
บวกเอ่อทุกตัวบวกห้านะ
แต่ดูในพรีเมียมมันดูเก่งดี รู้สึกตอนเล่น Standard มันเฉย
ไอ้นี่เก็บหนึ่งเป็นสองสแต็ก สองลูก ของใครวะเอาคนนี้ก็ได้ ไม่เอาเอาคนนี้ดีกว่า มึงออกไป ทีลามึงกลับมาก่อนกูกลัวกูกลัวหลุด อืม เอ่อตี
อืม กาดไม่ได้แล้ว พอละ แพ้ละ
กลัวฮิวไง กลัวกลัวไปนั่น
ฮิวแม่งไม่ช่วยกูเลยนี่หว่า
โอเคขอบคุณครับ